สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะ วันนี้วันดีฮะ วันสิ้นปีละ มีKUBOTA L1 24 แรงมานำเสนอครับ ขับเคลื่อน4ล้อ รถสวยมากคันนี้ คันนี้เป็น รถไถญี่ปุ่นครับ จากค่ายKUBOTA L1 24 แรง ตัวยอดนิยมในบ้านเราเลยครับตัวนี้ สวยๆครับ ยางดี4เส้น ยางหน้าใหม่ ยางหลังดอกเต็มฮะ ยางหลังดอกเต็มๆเลย เดี๋ยวพาชมคร่าวๆฮะ มีหลังคาเรียบร้อย พร้อมใช้คันนี้ พาดู โซ่เปลี่ยนให้ใหม่ แขนปรับเปลี่ยนใหม่ เบาะใหม่ เบาะใหม่อย่าเพิ่งขึ้นให้หนูเปิดข้างเขาดูหน่อย ยางหลังดอกเต็มเปี้ย ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ เบาะก็เปลี่ยนใหม่ เบาะเปลี่ยนใหม่ให้เลย เดินไฟท้ายให้ด้วย ใส่ไฟเลี้ยวเป็นไฟหรี่นะนี่ไฟหรี่แล้วก็ไฟท้าย เปิดนี้ที ยกขึ้น ยก เครื่องยนต์3สูบ24แรงม้าพวงมาลัย power นะครับ สวยๆ เครื่องไม่เคยแกะนะถ้าได้ดูไม่เคยแกะ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยรื้อ ดูฝั่งนี้อีกหน่อย แกะ สวยๆ เครื่องแห้งๆครับแห้งๆ ประเก็นสีเดิม เดิมๆนะคันนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูครับดูไอน้ำมัน เครื่องดีมากคันนี้ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากครับ 2,354 ชั่วโมง ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นลองสตาร์ทให้ดูดิ ไม่ขึ้นครับเบิ้ลหน่อย เบิ้ลดูควันเบิ้ลดูควันขาว เครื่องดีคันนี้ ดีมากด้วยเครื่อง เบิ้ลหน่อย เครื่องดีจริงๆ พร้อมใช้ครับคันนี้เก็บงานให้พร้อมใช้ละ ตัวรถก็จะเป็น ยางใหม่4เส้นเลยแต่ยางเส้นนี้ก็คือใช้งานมาบ้างแล้วนิดหน่อย ฮะ อ่ะวางหางดู วางหางต้อง กดนิดนึงกดช่วย ยก วาง ยกคันนี้เป็นหางธรรมดาครับใช้งานง่าย โซ่เซอร์เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ พร้อมใช้กันเลยอ่ะคันนี้ครับ PTO มี4 speed ครับอ่ะลองหนึ่ง อ่ะสอง อ่ะ 3 อ่ะ 4โอเค PTO 4 speed นะคันนี้ เกียร์ PTO 4 speed เดี๋ยวประกอบฝาข้างให้ชมแล้วจะวิ่งให้ชมฮะ ประกอบฝาข้างเสร็จแล้วครับ พร้อมวิ่งให้ชม อันนี้ครับเกียร์ท้ายเงียบๆครับ ยางใหม่ครับผมโหยางดีมากเลยพร้อมใช้ครับคันนี้ เงียบๆพร้อมใช้เลย เกียร์ท้ายเงียบ เครื่องเกียร์ท้ายดีมากคันนี้
ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพ
คล่องตัวนะฮะเครื่องยนต์ 3สูบ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ใช้งานง่าย
เบอร์โทรศัพท์ 0822388443 ครับ เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับ
ครับเลี้ยวรถมาแล้ว
0822388443 ครับนุครับ
เสียงเครื่องนิ่มมากครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะตัวนี้พวงมาลัย power เบรกดีครับเบรกดี คล่องตัว คล่องตัวมากคันนี้ โชว์พวงมาลัย power ไปที หมุนหมุนเดี๋ยว หมุนพวงมาลัยดูหน่อย เบามือมาก ไม่โหลดเครื่องครับกำลังเครื่องไม่โหลด เลี้ยวได้เยอะ เยอะดิ ใช้งานได้ทุกระบบครับเครื่องเกียร์ท้าย PTO ไฮดรอลิกเพลาหน้า ครบครับคันนี้ขอเปิดราคาที่ 135,000 บาทครับ 135,000 บาท กับ KUBOTA L1 24 แรงพวงมาลัย power หางธรรมดา ตัวนี้ยอดนิยมในเมืองไทยเลยครับ ยางนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยฮะดูในร่มกันหน่อยเมื่อกี้ดูกลางแดดมันแสบตา ยางครับ ยางดอกแน่นๆเต็มๆใช้งานกันยาวๆครับตัวรถไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ ดูครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆลูกหมากเดิมๆ ลูกหมากเดิมๆครับ นี่ครับไม่มีรั่วไม่มีซึมแห้งๆครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ ตรงรุ่นครับ จากค่ายKUBOTAนี่ครับไล่มาเรื่อยๆนะฮะเราพา ชมความสวยของรถ เนี่ยท่อนท้าย ท้ายไม่เคยเปิด สวยๆครับ สวยๆเดิมๆแห้งๆ เดิมๆนี่คือไม่เคยเปิดครับ รูสลัก รูสลักแน่นๆ โดยรวมแล้วสวยมากครับ คันนี้ สำหรับผมวันนี้นุรถไถมือสองขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ